สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้ครับ ฝันแรกของบ่าวหน่องครับ ฝันแรกของบ่าวหน่อง งวดวันที่ 16 สิงหา 67 เบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อ ย้ำนะครับ แนวทาง บ่าวหน่องเว้าสู่ฟัง บ่าวหน่องบ่ได้บอกว่าเลขสิมาตัวนี้ หรือสิเป็นตัวนี้ แต่เป็นแนวทางครับ เพื่อจะให้ทุกคนไว้พิจารณา อย่าลืมนะครับ จังใดก็อย่าลืม เพราะว่ามันเป็นแนวทางเนาะ อย่าดราม่ากันเด้อ อย่าด่ากันเด้อ <laughs> บ่าวหน่องฝันครับ ฝันเห็นปู่นี่ล่ะ บ่าวหน่องก็ยังว่า เอ๊ะ คือสิมาฝันเห็นไวแท้น้อ ซั่น แต่บ่าวหน่องก็ลุกขึ้นมาจดเลขไว้ตั้งแต่ตี 4 เลยเด้ บ่าวหน่องเบิ่งนาฬิกาประมาณตี 4 ตี 4 10 นาที ประมาณนี้ บ่าวหน่องลุกขึ้นมาจดเลขไว้ อย่าลืม ในฝันน่ะ บ่าวหน่องมานั่งอยู่กระท่อมปู่ ในฝันเด้ บ่าวหน่องมานั่งอยู่กระท่อมปู่ ก็มาไหว้ปู่นี่ล่ะ มานั่งอยู่กับปู่ พอบัดนี้ มีลม มีลมมาระยะหนึ่ง วืดมา วืดมา สังเกตเห็นผ้าสีขาวบ่ ผ้าสีขาวที่พาดอันปู่น่ะ มีตัวเลขขึ้นครับ บ่าวหน่องก็เลย เอ้า คือนั่งอยู่ดี คือมีตัวเลขขึ้น ปู่เพิ่นสิบอกเลขเฮาบ่น้อ ว่าซั่น แต่ว่าตัวเลขบ่ได้เห็นเรียงกันเลยเด้ เห็นเป็นแถวลงมา เห็นเป็นแถวลงมา บ่าวหน่องนี่จำได้ติดตา ติดใจ จำไว้ในสมองเลย บ่าวหน่องตื่นขึ้นมา บ่าวหน่องก็มาเขียน พอบัดนี้ เห็นตัวเลขแล้วปุ๊บ ลมก็วืดมาอีก วืดมาอีก จากตัวหนังสือสีดำกลายเป็นตัวหนังสือสีแดง แล้วก็ลมก็วืดมาอีกสองเทื่อสามเทื่อ ตัวเลขนั่นก็จางหายไป แต่ว่าบ่าวหน่องจำได้ติดตาเลย ตัวเลขที่ปู่เพิ่นให้เห็น บ่าวหน่องสิบ่บอกเด้อว่าเป็นตัวใด แต่บ่าวหน่องสิให้เอฟซีเบิ่งเอา บ่าวหน่องเขียนตามความฝันที่บ่าวหน่องเห็น แล้วก็เบิ่งเอา แปลเอา จังใดก็ลองเบิ่งเด้อ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิขึ้นตัวเลขไว้ให้ แล้วก็ให้ทุกคนเบิ่งเอา แปลเอา เลขมันแปลบ่ยากดอกครับ มันก็เห็นๆ อยู่ แต่ว่าบ่าวหน่องเขียนตามที่บ่าวหน่องเห็นในฝันเด้อ อันนี้บ่าวหน่องเขียน แล้วก็เบิ่งตามในฝันที่บ่าวหน่องเห็น จำได้ติดตาติดใจเลย ตื่นขึ้นมาแต่เดิกพุ้นละ ตั้งแต่ตี 4 พุ้น บ่าวหน่องก็ตื่นเช้ามา บ่าวหน่องก็ไปตลาด เพราะว่ามีเอฟซีทางโคราช เพิ่นถืกเลขลาวมื้อวาน ถืกเลขลาว ถืกฮานอย เพิ่นให้บ่าวหน่องมาซื้อของมาถวายปู่ เพราะว่ามื้อนั้นเพิ่นไปหาหลวงปู่สวงอยู่บ้านจะบก เอ้ย อยู่บ้านขะยูง เพิ่นไปหาหลวงปู่อยู่บ้านขะยูง แต่ว่าเพิ่นบ่ได้มานี่ดอก บัดนี้เพิ่นก็เลยบอกว่า เห็นกระท่อมหลังนี้ อยากให้บ่าวหน่องมาไหว้ปู่ให้แหน่ว่าซั่น บ่าวหน่องว่าบ่ยากครับ เพราะว่ากระท่อมหลังนี้อยู่บ้านบ่าวหน่องเอง บ่ยากครับ บัดนี้เพิ่นก็เลยให้บ่าวหน่องไปซื้อของมาถวายปู่ บ่าวหน่องก็จัดแจงเฮ็ดให้เพิ่นแล้วเรียบร้อยครับผม เพิ่นได้โชคครับ เพิ่นได้โชค เพิ่นบูชาพระหลวงปู่ไปกับบ่าวหน่อง เพิ่นก็ได้โชคครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อดอก อันนี้เป็นความเชื่อ หรืออาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้ หรืออาจจะเป็นปู่ให้ก็ได้ ก็แล้วแต่คนสิเชื่อนะครับเนาะ ตัวเลขบ่าวหน่องขึ้นให้แล้วก็คงสิเห็นกันแล้วเนาะครับเนาะ ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ งวดวันที่ 16 สิงหา 67 ฝันแรกของบ่าวหน่องครับ ตอนแรกบ่าวหน่องว่าสิบ่ทันเว้าเด้ ย้านลืม ก็เลยว่า เออ ฝันเห็นก็เว้า ฝันอีกก็สิมาเว้าอีก ฝันอิหยังก็สิมาเว้าอีกคือเก่า ก็สิเว้าพุ้นละ มี 10 ฝันก็สิเว้า 10 ฝันละ ฝัน 10 มื้อก็สิเว้า 10 มื้อ เป็นจั่งใดก็ลองติดตามนะครับเด้อ นี่ครับ เลขที่บ่าวหน่องเขียน ผู้ใดเห็นเป็นตัวใด ชัดเจนเลยล่ะ เลขนี้ค่อนข้างจะชัดเจน แต่ก็จับคู่เอา เพราะว่าเลขมันเห็นเป็นสี่โต มันบ่ได้เห็นเป็นสองโต สามโต เลขมันเห็นเป็นสี่โต เรียงกันลงมา บ่าวหน่องก็เลยว่า ปู่มาให้โชค ปู่มาให้ ส่วนมากปู่สิเห็นเป็นปริศนา ปู่สิให้เห็นเป็นปริศนา บ่าวหน่องมีเลขปริศนาของหลวงปู่อยู่ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิลงให้เบิ่ง แล้วก็ให้ทุกคนแกะเอา แปลเอา เลขปริศนาตัวนี้เป็นตัวหนังสือแน่ เป็นตัวเลขแน่ มาจากบ้านขะยูง เป็นเลขปริศนาของหลวงปู่สวงครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิลงให้เบิ่งเด้อ บ่าวหน่องให้เบิ่งอีกรอบ อีกจักรอบก่อน แล้วจั่งมาเบิ่งนำกันนะครับเนาะ อันนี้ละ ความฝันบ่าวหน่องก็มีอยู่ส่ำนี้ครับผม แต่จั่งใดก็คือว่าแล้วเนาะครับเนาะ ความฝันหรือตัวเลขมันเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะ คิดดีทำดี บ่าวหน่องก็พยายามหาตัวเลข สมมุติถ้าบ่มีคนให้เลขมา บ่มีคนเว้าฝัน แล้วบ่าวหน่องสิเอาเลขไสมาลงช่องให้เอฟซีเบิ่งนะครับเนาะ ต้องเข้าใจเนาะ หลายคนเข้าใจครับ คนส่วนน้อยดอกบ่เข้าใจ ตัดถิ่ม บล็อกไปเลย <laughs> <laughs> บ่เข้าใจเฮาดอก โอ้ย เฮ็ดงานบ่ได้ขอเงินอันผู้ด่าพอบาท เฮ็ดเองเจ้าของ เมื่อยก็เมื่อยเจ้าของ เนาะครับเนาะ อ่ะ จั่งใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีนะครับ คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา ตัวเลขบ่าวหน่องก็ลงให้เบิ่งชัดเจน ถ้าผู้ใดมักก็ซื้อเอา คันผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้ บ่ว่ากันนะครับเนาะ จั่งใดงวดนี้วันที่ 16 เฮามารับโชคไปนำกัน บ่าวหน่องมักเด้อ บ่าวหน่องว่า ถ้าเลขวิ่งเด้อ ถ้าเลขวิ่งบ่าวหน่องสิวิ่ง บ่าวหน่องสิวิ่ง 9 เด้อครับเด้อ บ่าวหน่องสิวิ่ง 9 งวดว่างหันบ่าวหน่องได้คุยกับเจ๊ออนแล้ว ว่าเป็นหยังเจ๊ออนคือจั่งบ่ได้ให้เลข เพิ่นบอกว่างวดว่างหันเพิ่นบ่ได้ซื้อ บ่ได้ซื้อเลขพอบาทว่าซั่น เพิ่นว่าเว้นก่อน เว้นไว้งวดหนึ่งว่างหัน งวดวันที่ 16 นะ เอ้ย งวดวันที่ 1 สิงหา เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ซื้อ บ่ได้ซื้อเลขเลย แต่ว่างวดนี้เพิ่นมีเลขวิ่งมาให้อยู่ ก็เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันว่าเลขวิ่งของเพิ่นเป็นตัวใดเนาะ เจ๊ออนครับ เจ๊ออนเมืองเลย สมพอเด้อ บ่าวหน่องทักหาลาว ลาวก็บ่ตอบ ลาวมาตอบหว่างหลังเลขออก ลาวว่าลาวบ่ได้ซื้อ ลาวว่า ลาวก็ว่าขอโทษหลายๆ ที่บ่ได้ทักกลับ เพิ่นว่า อ่ะ จั่งใดก็จั่งค่อยติดตามเลขหลายๆ คนเนาะ เดี๋ยวสิไปตามเลขแม่วาด พ่อสุบรรณ แม่ศรีให้คือเก่า งวดว่างหันเลขฝั่งลาวก็บ่ได้มา บ่าวหน่องก็ทักไปถาม เพิ่นก็บอกว่า ติดงาน งานหลายโพดว่าซั่น จักงานศพ งานบุญ จักนั่นนี่ เป็นยุ่งๆ อยู่บ่าวเอ้ย ก็เลยบ่ได้ทักบอก แต่ว่าเพิ่นก็ได้อยู่ เพิ่นได้เลขไอ้ 46 เพิ่นถืกเลข 46 อยู่เลขเมือง เลขฝั่งลาวนะ แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ให้ เพราะว่าเพิ่นยุ่งแฮงว่าซั่น บ่าวเอ้ย บ่มีเวลาปลีกโตมาคุยกับบ่าวเลยว่าซั่น จั่งใดก็ขอโทษนำเด้อว่าซั่น บ่าวหน่องว่า โอ้ บ่เป็นหยังครับ คนเฮามันก็มีว่างมีบ่ว่างเบิดนั่นแหละ แต่จั่งใดก็งวดหน้าก็จั่งบอกกัน อย่าลืมกันอีกว่าซั่น จั่งใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี งวดวันที่ 1 สิงหา เอ้ย 16 สิงหา หลวงปู่สวงมาบอกเลขครับ แดงจึ่งขึ่ง ก็ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ